โอ้เราเป็นพระเอกอะกลัวอะไรอะ เออ
กูน้องเป็นนางเอกก็ได้วะ
เออ
กูไม่หวานแล้ว
ไม่มาเลยเลิกไม่ดีนะผงปลาครับเธอผงปลา ยังหวานได้นะ โดนปะโดนดิ
โดนสิครับ
โคตรเทพเลย หวานลอดเชือกเหรอ
ต้อง มาแบบพุ่งๆเลยครับ
ต้นโคตรเทพเลยนะผมดูดิหวานลอดลอดสายไฟ
ได้กี่ตัว
ใช่ลอดสายไฟ
อืม
โอเคครับ ก็เกือบหมดปู
อุ้ยหลายตัวนะ
หวานยากอยู่นะครับ
หวานยากหวานยากหวานยาก ต้นแม่สุดยอดเลย
อืมหวานอีกทีพี่ต้น
แหมไอ้สามกี้ฟุก
กี่นะเมื่อ
หวานอีกที
ให้ขออีกที
กี้เมื่อกี้ฟุก
ไอ้ฟุกมันต้อง
หวานอีกทีดิ
มันต้องฝึกมาครับ
ต้องฝึกมาครับ
หวานอีกทีข้ามสายไฟเลยพี่
โอ้โหทอม
ทำโถทอมมึง
ดูดิไฟไฟไฟดูดกู
อย่างเงี้ยยังอยู่นะยังอยู่นะแล้ว
เฮ้ยปกติยังมา
เฮ้ยเต็มคลองว่านั่นไง
เออ
พี่ต้นเชือกยาวนะครับ
ต้นเชือกยาวถ่ายยามต้น
จำแหไหม
พืบดิพืบดิตัวเดียวไอ้สัส
ปึ๊บ
ตัวเดียวก็ไม่อยู่หรอก
ตัวเดียว เราทำชี้เป้าครับ ตัวเดียวนะ
ทอมแม่งชี้เป้าไม่เด็ดขาดเลยโอ้
ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
หนึ่งเต็ม นี่วะ
นี่กระดิ่งตัวเดียว ไม่ไหวกูไหวกูจะหวานไหมกูไม่ไหวแล้ว
ตัวใหญ่เลย
เอาละเอาละ ตัวไหนอ่ะ
เอาหาอยู่หาอยู่
ต้นหวานก่อนเลย เดินข้างหน้าเดินมาข้างหน้าเลยนะนี่นี่นี่ตรงนี้เลยว่างๆเลย ตัวตัวใหญ่มากเลย
เออ ทำเห็นปลาไปทำชี้เป้าครับ
ให้พี่เดินขี่ลำหน้าก็ได้แล้วก็ให้เป็นตัวล่อ
โอ้ยเกิดอยู่
ได้ไหม
ได้โอ้โหตอนเราไม่ชี้เป้าสุดยอดเลยว่ะ
โอเคโอเค
ก็ดูตัวทอมมือส่วนรถเด็กจัด เราวัดเขาหน่อย เดี๋ยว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 ลองถ่ายพี่ต้นก่อน
อืม
ต้นพี่ต้นต้นนั่งลงแล้วก็ ทำท่าทำท่าหน่อย
ยาว สูงใหญ่นะนะขึ้นแล้วนะ
ทำท่าหน่อย หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค
รถมา
ใครบอกสลัดปากกระแยงออกพ่อมึงอะตีน
เอาไปขึ้นเหรอ
เต็มเลยแหละ
โดนโอ้ยตัวถอม
บอกเลยแล้วตาดี
มาอีกแล้ว
ต้นเกทับหน่อยนะ
โอ้ยกระดี่ใครจะมาเกกระดี่กันโอ้ยกระดี่
ดูดูดูดิ
รถมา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 
กูตาออกให้หมดเลยเนี่ย
เอามาเลย
เดี๋ยวผมผมฝากเทหน่อยนะ ดูไซส์ดิ ไซส์ก็ดี
กูไม่ได้ไปไหนนะมันอยู่แถวบ้านเนี่ย
แค่นี้ก็ได้เยอะเลยนะเนี่ยวนอยู่แถวนี้นะ
รถมารถมาตอนท้องรถมา
คลองมาในนี้นะ
โอ้โหมันหวั่นไกลตลอด หว่านข้ามบัวไปเลย
ชายา ชายาฝะหวานไกล ไม่ต้องกลัว
โอ้โหไอ้เหี้ย ต้อง
ชายาหวานไกล
ยอมยอม
ยอมกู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 ยอมแล้ว
ยังเก็บไม่หมดเลย
แม่งไง กูยังแกะไม่หมดเลยเหี้ย
ดู ดูผู้ชม
ท่านผู้ชมดูกระดี่ครับเขาใหญ่นะ
ยังมีอีกนะดูดิ
มีดิ
ทั้งเต็มคลองเลยว่ะปลาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่
เฮ้ยกูยังเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมารถมาเราทำรถมาครับ รถมาครับ
อันนี้ก็จิ๊บๆนะดูกระดีไซส์ผมตัวเลยครับ
เฮ้ยมีปลาปลานั่นด้วยปลาปลาตะเพียน
นี่ครับ
ปลานิลไซส์สวยนะ
ปลาขยงสามตัวเลยครับ
ดูตัวต้นตัวต้นกับปลานิลไซส์สวย
ขยง
สองสามโคมเองเลย เอาไม่หมดเลย
นั่นไงยังอยู่แล้ว
ไม่ได้ไปไหนแล้วมั้งเหี้ยปลาใหญ่ค่อยไปเล่น
กูไม่ได้ไปไหนนะมั้ง
ไม่ต้องไปบังเลยแล้ววนอยู่แถวบ้าน กูดูตามันลอยลอยต้องคลองอ่ะ
เดี๋ยว ข้าวยังไม่ทันแดกเลยกู
ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปนะฝั่งนู้นมีนะต้น
เออ
สุด
ข้ามฝั่งเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วก็มาฝั่งนี้
มัน มันสุดของถนนเฮ้ยไม่ได้ปลากำลังขึ้นตอนนี้ถ้าเกิดไปช้ากลับมามันลงเลยแหละ
รอรอ
เออ
เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกจะกินข้าวไอ้สัตว์
มึงมึงหิวข้าวก็มึงบอกมึงหิวข้าว
กินก็กินก่อนพระปลามันมีมีอยู่แล้ว
ไม่หิวแล้วกูตอนนี้
ไอ้บอกมึงหิวข้าวกูก็หิวข้าว
เอางั้นงั้นกูหิวงั้นกูหิว
เออหิวด้วย
กูหิวกูก็หิวกัน
เออ ปลากระดีมันขึ้นมึงทั้งวันอยู่แล้ว
ต้องกลัวหรอกกระดี่มันมาอยู่แล้ว
ไซส์ดิ
ไอ้เหี้ยขยง
โคตรท่วมเลยนั่งเก็บปลากันแล้ว
เพียงเอาเพียงไง
คนละข้างคนละข้างคนละข้าง
เดี๋ยวเขา
วางฝั่งนู้นต้องฝั่งนี้เอา
เอาเอา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม นี่
โดนโดนโอ้เยอะเลยเป็นฝูงเลยตอนต้น
โอ้ทอง
โอ้ท้องเอาไว้กูกินทับ
ไปเว้ยเกทับเว้ย
เฮ้ยแต่ตัวต้นตัวทอมตัวใหญ่
นี่ รถขยาย เขย่า
แค่นั้นนิน
นี่ไงนินใหญ่
นี่ไงโห รถมา
ตัวเล็กที่ไหนแล้วเนี่ย
ตัวไม่เห็นนะตัวมั่วก่อนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตอนต้นตรงนี้
ตรงกลางเลย
ไปยังไปแล้ว
เอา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  เฮ้ ยาวหน่อยยาวหน่อย
ไปไหนล่ะเต็มเห
โอ้โหโอ้โหต้นต้นนี่
อยู่นี่มันอยู่นี่
มันอยู่นี่
ปลาซิวแก้วเต็มเลยเหี้ย
อุ้ยหลุดไปแล้ว
เอาตัวตัวนึง
ใหญ่หลุด
ดักหน้าแล้วเนี่ย
มันอยู่นี่ ไปได้อยู่เราทำเราทำไม่ได้อยู่ตัวตัวตัวใหญ่
ดักหน้าแล้วเนี่ย
โอ้ยบ้ามันไซส์ใหญ่เกินอ่ะ
ให้พี่ต้นมาก่อน เป็นฝูงแล้วเนี่ย
เมื่อกี้
อุ้ยทอม
อุ้ยทำ
อย่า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 
ทอมดูไซส์นี่
ดูไซส์ดิเหมือนกันนี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
เยอะกว่าเยอะกว่า
นี่มันต้องต้องให้คนดูปลาเป็นนี่เห็นไหมเนี่ยดูดิ
จัดไปจัดไป
ดู ดูรถก่อนไอ้ที่มาแล้วมา
แล้วก่อนอะไรเงี้ยที่หมายแล้วมาอะไร
นี่ครับสองคนกับพี่ต้นเมื่อกี้ครับคนเราแหครับผม
เออ คนละคนละคนละโคมเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ โหใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่หรอก
แหม
เอา
นี่ฮะดู ปลาซิวนาครับ แต่ตัวใหญ่ นี่ต้องขีดน้ำหน้าแบบนี้แหละ
อืมใช่แล้วเราต้องต้องเป็นคนมอง
เห็นฝูงแล้วก็
นู่นข้างหน้ามีอีกนะ
มีที่พี่ขีดน้ำหน้าไปแบบเมื่อกี้แหละ
นี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงหลังเสาเนี่ย
ให้พี่ต้นหวานก่อน
เออตรงไหนแหละ
เก็บปลากันครับนี่ฮะ ดูไซส์ กระดีนาฮะนี่ มันจะดิ้นไปไหนแล้วครับ
เออดูครับคลองตาชมครับผม
มาดูครับนี่
คลองตาชมนะต้นจับตาติกไว้
โอ้นี่ครับ
คลองตาชม
ดูฮะ
โอ้
โอ้โห
โอ
โอ้เฮียเต็ม
้ เก็บกินไปมาเลย เต็มแล้วครับ
เดี๋ยว เราก็
หมกครับหมกหมกน้ำแข็ง
หมก โอ้ เดี๋ยว